สืบเนื่องจากประกาศของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ ลงนามโดยนางมนทิราพัฒนกุล นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ ประกาศณวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 และเอกสารประกาศชิ้นนี้ก็ถูกเผยแพร่ทั่วไปเป็นสาธารณะ เนื้อหาหลักของเอกสารก็คือ การแจ้งขอเปลี่ยนแปลงชื่อสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ สมทอ เป็นสมาคมคู่สมรสทหารอากาศ สคทอ หรือ Air Force Spouse Association AFSA โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป ต่อมาเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สส.ฉะเชิงเทรา พรรคประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เชิงล้อเลียนและดูแคลนอาชีพแม่บ้านทหาร โดยระบุว่าถ้าได้เดินสวนกับภรรยาทหารบกหรือเรือ อย่าลืมเบะปากอุทานเบาๆว่าอีพวกแม่บ้าน พร้อมแชร์เอกสารประกาศจากสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ ที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมคู่สมรสทหารอากาศอย่างเป็นทางการ เขาอาจมองว่านี่คืออารมณ์ขัน แต่สังคมกลับมองว่ามันคือการเหยียดหยามอาชีพที่สุจริตและมีเกียรติที่แฝงด้วยอคติอย่างไม่น่าให้อภัย เสียงทัวร์ไม่รอช้ากระหน่ำลงสู่โพสต์ดังกล่าวในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลายคอมเมนต์เตือนสติว่า โห เหลือเชื่อ กัดจิกนินทาอย่างกับนางช้อยในละคร ตื่นตื่นตื่นเธอ ต้องไม่ลืมว่าเธออยู่ในสถานภาพอะไร ควรพิมพ์อย่างกับชาวบ้านร้านตลาดหรือไม่ คำว่า อีพวกแม่บ้าน แสดงถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความชิงชัง ดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่น เข้าข่ายผิดจริยธรรมสสหรือไม่ โปรดพิจารณาตนเอง บางคนก็ชี้ว่าต่อให้ปากบอกเปล่าๆว่าก้าวหน้า ยังไงโพสต์จำพวกนี้ก็สะท้อนถึงความเหยียด ความดูถูกคนอื่น หน่วยงานอื่นหรือเปล่าครับ เปลือกไม่สามารถปกปิดตัวตนได้ตลอดเวลา ถ้าใจยังไม่ได้มีความคิดที่ก้าวหน้าจริงๆ บางคอมเมนต์ก็พิมพ์มาอย่างตั้งใจอธิบาย เขาก็น่าจะปรับชื่อให้ทันสมัยขึ้น และคงรองรับสมรสเท่าเทียมด้วย ที่มีคู่สมรสเพศเดียวกันมากมายในสังคม ในหลากหลายสาขาอาชีพ เป็นถึงสสกินเงินภาษี สวัสดิการต่างๆมากมาย แต่มีปัญญาแซะกะโหลกกะลาหมาวัดแค่นี้ มันทุเรศ หรือแนวประชดประชันก็มีเป็นสีสัน ปรบมือให้จริงครับ สุดยอดมากเลย นี่คือการได้ทำหน้าที่สสแบบสมกับภาษีประชาชนจริงๆ ฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล โครงการมีเป็นร้อยเป็นพันโครงการ คุณไม่เอาเวลาไปตรวจสอบ เจือกมาแขวะกับการที่สมาคมแม่บ้านเขาเปลี่ยนชื่อ พ่องง แม่บ้านมาเองหรือเปล่าครับเนี่ย เม้นนี้ อันนี้ไม่ได้เลย แม่บ้านแล้วมันยังไง ทำไมต้องเบะปาก ทำไมต้องอีพวกแม่บ้าน ขอเหตุผลดีๆที่ฟังขึ้น ถ้าไม่มีก็คำขอโทษ พร้อมไปทบทวนทัศนคติตัวเอง ฝากทางพรรคพิจารณาด้วยค่ะ แท็กถึงพรรคเลยอีกต่างหาก แต่สำหรับความเห็นที่หยิบมาให้ชมเป็นท่านสุดท้าย ก็คงจะเป็นสาวกที่เคยศรัทธากันนั่นแหละครับ พี่คือคนหนึ่งที่ทำให้พรรคดูแย่ค่ะ เมื่อคำพูดกลายเป็นแผล คำขอโทษอาจไม่ใช่พลาสเตอร์ และเมื่อผู้แทนไม่มีวุฒิภาวะ ประชาชนจะเหลืออะไรให้หวัง